ไอ้ควายไอ้โง่ว่ามึงไปยิงใครไอ้ควายอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยไอ้โง่
มืดกากินังเช็ดมามืดกากินังเช็ดมามืดแต่ไม่รู้เลยว่าแพ้กูจุกรอบกากินังเช็ดมามืด
แหนมแหนมจิกกิ้วมายัง
แหนมมายังแหนม
มายัง
รอแหนมรอแหนม
มาแล้วโอเค
สวยสวยสวย
มีใครไม่อยู่ไหม
กดรอค้างนี่กดรอค้างดิ
วอค้าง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 
คนกด
ไฮเฟกเอ็กเซียไฮเฟกเอ็กเซีย
กาลันอยู่ไหม
กาลันกาลัน
มาแล้วมาแล้ว
กาลันเอ็กเซียเอ็กเซียโอเค
กาลันกาลัน
อยู่
กาลัน
อยู่หมดอยู่หมด
ลันลันลัน
ลันอยู่บ้านลัน
เข้าน้ำกำลัง
กาลัน
กาลัน
เข้าน้ำ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค
มามามา
ลงลงมาลง
ลงมามามาเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเปิดเสร็จเปิดเสร็จตาม
ขวานะเฟกขวานะ
มามามามันไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์มันจะมีอะไรวะ
ไม่มีอะไร
เหยียบขอละลั่น
เชียกากินัง
ไม่อะไรเลยชิวเลยชิวเลย
มาซ้าย
แพ้แพ้หน่อยแพ้หน่อยแพ้หน่อย
ฟังกูก่อนฟังกูก่อนเซตเปิดเซตเปิดตามที่คุยกันไว้แล้วที่เหลือแผ่รับโอเคปะ
แพ้ แพ้สวยๆหน่อยแม่เบี้ยแม่เบี้ยหน่อย
ไปไปไป
แม่บี้อ่ะ
สวยสวยสวยตายตายยิงโง่เอากลับมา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 
คุยมือไปสัตว์
คุยไอ้สัตว์เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ยคุยอะไรคุยไอ้สัตว์คุยไอ้สัตว์
คุยอะไรสัตว์
คุยไอ้สัตว์
ดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อย
ดึงไอ้ตัวฟรีอีตัวฟรีดึงไอ้มึงมานี่เลยมานี่ไงตัวฟรีตัวฟรีมานี่
กลับมาเล่นด้วยกันกลับมาแพ็กกันก่อน
ตัวฟรี
กลับมาบอกเพื่อนกลับมา
อีควายอีตัวฟรีน่าจะฟรีไม่พอมึงทำทรงสั่งอีกมึงไอ้เหี้ยไอ้ควายเอ้ย
มาดิเอาเพื่อนขึ้นมาดิ
ไอ้เหี้ยทำทรงสั่งอีกนะมึงไอ้เหี้ยรู้ไหมเป็นตัวฟรีไอ้โง่
มาเล่นกลางไฟเด้รวมกลางไฟเด้
เอาศพกลับมาศพกลับมามาตายเยอะกันเลย
โฟกัสศพมัน
เอา
ปล่อยศพดันไปช่วยเพื่อนปล่อยศพ
ศพมันโฟกัสศพมัน
ปล่อยปล่อยศพไอ้กะลัน
มึงเล่นกันเยอะมึงเล่นกลางไฟเยอะ
ไอ้กะลัน
ไปมาศพกลับไปมาบุกเยอะกว่าบุกเยอะกว่าดีๆนะอย่าเพิ่งทะลุไปตายทีละคนนะ
ตาศพตาศพไว้
อย่าเพิ่งเออมาตาย
ทะลุอย่าเพิ่งทะลุ
อย่าทะลุอย่าทะลุกลับมาอย่าทะลุอย่าทะลุกลับมากลับมาไหวไหวไหวบวกบวกบวกตรงกลาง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 
ลงกลางลงกลางลงกลางเรื่องกลางก่อนเรื่องกลางก่อน
เคลียร์เคลียร์กลางนี่เคลียร์กลาง
นี่แกกากินังกากินังเช็ดเช็ดไหนเช็ดมามืดกากินังเช็ดมามืดกากินังเช็ดมามืดแต่ไม่รู้เลยว่าแพ้กูจุกรอบกากินังเช็ดมามืด
มาทะลุมา
กากินังเช็ดเช็ดมามืด
เล่นตรงรถมันมาเล่นตรงรถมันเพื่อนมาเล่นตรงรถมันมาเล่นตรงรถมันมาเล่นตรงรถมัน
เฮ้ยทะลุมันทะลุทะลุมันหนึ่งทะลุมันหนึ่งทะลุมันหนึ่ง
มาเล่นตรงรถมันมาเล่นตรงรถมันมาเล่นตรงรถมัน
เฮ้ยมาทะลุมานะมาทะลุมามาทะลุมา
ทะลุมาเลยฟังกูใครอยู่บ้านมันกลับมาตรงกลางไฟ
เฮ้ยมาทะลุมามาทะลุมาปิดปิดปิดได้ปิดได้ปิดได้
ใครอยู่บ้านมันกลับ
มาทะลุมามาทะลุมา
กะกินนางเช็ดมามืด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 เช็ดมามืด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 โดนต่อยพังเลยเช็ดมามืด
ค่อยๆย้ายศพค่อยๆย้ายศพขอคนเดียว
เช็ดมาเอ้ยถือปืนเฮ้ยมึงหลอนเลยมึงใหญ่บ้าไอ้บ้ามึงเอาปืนไปยิงใครไอ้โง่ไอ้ควายไอ้โง่เอาปืนไปยิงใครไอ้ควายอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยไอ้โง่มึงมึงเป็นไร
กลับมาบ้านมันเลย
ไปช่วยเพื่อนหน่อยเติมเพื่อนหน่อย
ไอ้มึนไอ้โง่ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยตัวตลกไอ้สัส
ดึงศพหน่อยดึง
นี้กลับนี้ไว้กลับนี้ไว้กลับนี้ไว้
ดึงศพมาหลังรถเขานะดึงศพมาหลังรถเขานะ พอแล้ววิทย์วิทย์ไม่ต้องเดี๋ยวไกลเกินวิทย์ไกลเกินไกลเกินแค่นี้พอแค่นี้พอ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปล่อยปล่อยปล่อย
แค่นี้พอแค่นี้พอ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่ไม่เข้าแผนเข้าแผนกะการนี้เข้าแผนโดนอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง เข้าแผน เข้าแก๊ป เข้าแก๊ปเข้าแก๊ปเข้าแก๊ป อุ้ยเข้าแก๊ปใครเนี่ย เข้าแก๊ปเข้าแก๊ปมันสิครับเข้าแก๊ปกูสิครับเฮ้ย yes yes กลืนกลืน yes yes ประมาทอะไร ประมาทอะไรไม่มีประมาทอะ ประมาทอะไรก่อน ประมาทแต่เพื่อนกูเก่งจบให้เพื่อนแบก อุ้ยวิยโดนว่ะ เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับที่ประมาท เฮียขอโทษครับ อ่าเฮ้ย เฮียทำให้เพื่อนแพ้ขอโทษขอโทษโอ้ขอโทษเลยไฟนี้ ขอโทษเลยนะ ขอโทษเลย โอ้ขอโทษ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 จริงทำให้เพื่อนแพ้เลยวะ เฮ้ยขอโทษเลยนะ โอ้ขอโทษขอโทษทำเพื่อนแพ้จริงไหวเฮ้ย โอ้โห ขอโทษเลยขอโทษเลย ขอโทษเลยว่ะ ขอโทษเลยว่ะ ขอโทษเลยว่ะ
รีเพื่อนให้หมดรีเพื่อนให้หมดแล้วมาไปพร้อมกัน
ทุยไอ้แก๊งไม่อัพแพดไอ้ควายนอกจากมึงมโนว่าปืนมึงโหดแล้วอ่ะอีกอย่างหนึ่งเลยมึงเอาปืนมาเล่นในแพทนี้อีกไอ้โง่ไอ้ควายไอ้เหี้ยอัพไม่อัพแพทเลยไอ้เหี้ยนี่ฟอร์มโนว่าตัวเองปืนโหดไอ้ควายแต่รถบนรถมึงมีใครบ้างวะเก่งๆไอ้โง่แพ้กูกี่ยุคแล้วไอ้ควายไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้ควาย
กลับไปลือบ้านมัน
แพ้กูตลอดแต่มโนไปเองว่าปืนโหดโอ้โหเกิดมามานบอกตำนานไปก่อนไอ้เหี้ยไม่พูดอะไรเอาแอคเลยเหี้ยกูเก่งกว่ามึงยังไม่แอคกว่าเลยไอ้เหี้ย
เราสบอจากรถเพื่อน
เอาเพื่อนหน่อยตรงกลางเพื่อนหน่อยตรงกลางเพื่อนหน่อย ตรงกลางหยิบเพื่อนตรงกลางหยิบเพื่อน
เอาเพื่อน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 
หยิบเพื่อนหยิบเพื่อน
กว่าตรงกลางอุ้มหน่อยเอ้ยตรงกลางขอเธออุ้มตรงกลางขอเธออุ้มเพื่อนเอาสมาสมาขอเธออุ้ม
ใจไม่เอาไว้หน้ารถไม่เอาไม่เอา
ใจไม่เอาไว้หน้ารถน้องกักที่อื่นน้องกักที่อื่นเดี๋ยวมันทะลุมา
ขวาหลังกักขวาหลัง
เดิมน้องกัก
มากักขวาหลัง
ไม่เอา
ตามมาหัวใจ
ชุบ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 
อย่าเพิ่งทะลุนะ
อย่าเพิ่งทะลุเคลียร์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 กลางอุ้มไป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 
อุ้มศพมันมาอุ้มศพมัน
เฮียนี่ก็เกะกะชิบหาย
เอาศพมันมากลับบ้านเราฝั่งขวา
เพื่อนหน่อย
เกะกะจัด
เยอะรีบกลับมา
เอาศพมันมากลับบ้านเราฝั่งขวาอย่ากลับตรงรถ
ปล่อยตัวเศษดิปล่อยตัวเศษปล่อยตัวเศษตรงกลาง
โอ้
คุยอะไรสัตว์มึงอากากไอ้เหี้ย
อ่าได้เฮียเฮียนอกจากเสียงเจ้าแหลวยังไม่พอยังจะตะโกนอีกได้
ต่อให้หน่อยต่อให้หน่อย ไปดึงศพมาให้กูไปดึงศพมาให้กูกูจัดการให้ไปดึงศพมาให้กู
เขียวเขียวได้เฮียจำไว้ไอ้เฮียนี่นะ
ปล่อยศพเติมกลางปล่อยศพเติมกลางเดียวเลย
เฮ้ยมึงดูมุมกว้างดีดูมุมกว้าง
กักน้อยกักน้อยไม่เป็นไร สวยมากสวยมากกดสวยมาก ไม่ต้องห่วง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 ไหวไหวไหวน้องไหว อย่าอย่าทะลุมาตายไหว สวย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 สายสายเพื่อนมึงอยู่ซ้ายซ้ายซ้าย สวยบีทู
ในบอลยังเยอะนะในบอลยังเยอะ หอนึงหอนึง
ไอ้โง่ฟอร์มกักศพไม่พอมึงยังแอคอีกไอ้ควายไอ้ให้ควายมากักศพไอ้โง่ทำทรงจะหนูปล่อยกูปล่อยกูเดี๋ยวกูกักเองไอ้ควายมึงยังโง่อยู่เลยไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควายมึงนี่มันควายจริงๆเลยนะไอ้เหี้ยกากินังไอ้เหี้ยนอกจากควายไม่พอยังหลวงแพทย์อีกไอ้เหี้ยฟอร์มว่าตัวเองเก่ง
ไปเติมเลยนะชุบขึ้นแล้วไปเติมเลยชุบขึ้นแล้วไปเติมเลยไปเติมเลยไปเติมเลยวิ่งขึ้นไปเติม
ไอ้ควายกูมาคนเดียวพอแอกไม่พอนอกจากมึงนี่มีแต่ติดแอกนะไอ้เหี้ยโง่มาดิเอากูขึ้นเอากูขึ้น
เกิดแล้วบ้านเรานะ
เกิดแล้ววิ่งขึ้นไปเติม
บ้านเรานะเกิดแล้วบ้านเรานะเกิดเราเกิดเราเกิดเรา
ปล่อยมันดิปล่อยมันอุ้ยกูแคส
ไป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 
อุ้ยคอม
เกิดแล้วบ้านเราเกิดแล้วบ้านเรา
หลังบ้านหน่อยหลังบ้านเราหน่อยคืนแล้วอย่าตอบ
โถไอ้ควายทำฟอร์มบอกว่ากูเองหรือกูกักเองมึงยังโง่อยู่เลยไอ้เสี่ยวไอ้ควายกากก็กากยังฟอร์มเป็นตัวกักเสิร์ฟอีกไอ้เชี่ยโง่ฟอร์มเป็นตัวทำฟอร์มเป็นตัวทำเกมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกิดเมื่อวานบอกตำนานไว้ก่อนไอ้สัตว์เพิ่งเพิ่งจะเพิ่งเพิ่งจะหัดอุ้มศพเป็นไอ้เหี้ยทำฟอร์มเหลือคนเดียวไอ้เหี้ยเก่งทำฟอร์มเก่ง ไอ้เหี้ยทำฟอร์มเก่งกันได้คนเดียวแต่โง่ไอ้ควายวันหนึ่งก็แพ้เพื่อนกูไอ้ควาย เพื่อนกูนะไอ้เหี้ยเพื่อนกูเองไอ้ควายไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควายเฮ้ยไม่ไม่ฟังฟังฟังเงียบเงียบเงียบฟังเงียบเงียบเงียบฟังก่อนฟังก่อนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่นะอย่าให้มันกันศพนะหนึ่งเลยคือมันโง่ไม่พอมันบอกให้เพื่อนขึ้นไปเล่นมันเอเล่นเองแล้วมันเล่นแพ้ไอ้โง่อุ๊ย ไอ้โง่
ทำครัวอะไรแจ๊ดทำครัวอะไรทำครัวอะไร
แจ๊ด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 โอ้ตัวฟรี
ตัวครัว
นอกจากเหี้ยนี่กักศพโง่ไม่พอแล้วมันยังโง่กันทั้งแก๊งไอ้ควาย กากกระจอกไอ้โง่ทำซองทำซองเปิดกูด้วยแล้วด่ากูไอ้ควายกากไอ้เหี้ยโง่มึงเคยเจียมให้มึงกูกากมึงน่าจะกล่าวกูไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยกระจอก
เชียโง่มึงนี่มันกากสัตว์เลยไอเด็กเชี่ย
กระจอกไอ้เหี้ยกากไม่พอมึงไม่ยังกากไอ้โง่ไอ้ควายกากชิบหายเลยแก๊งมึงอ่ะไอ้เหี้ยไอ้โง่ไม่เจียมกะลาหัวไอ้ควาย
โอ้ยยังเหลือเยอะอยู่เลย เรเบลดิไปเรเบล
เจียมหน่อยบ้างเถอะไอ้เหี้ยรู้ว่ามันมันสาวเยอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถมา
เพื่อนไปโคตรเยอะเมื่อกี้
กูว่าดูทรง
ยอมแล้วครับแมวครับแมวครับ
เล่นนานเกิน
ยอมแล้วครับพี่
เกือบสิบนาที
ขึ้นรถขึ้นรถ
ไปเนี่ย
ขึ้นรถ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  ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ